ทั้งสองทีมเนี่ยต่างมีฟอร์มและภาษีที่ดีกันแบบไม่แพ้กันเลยทีเดียว กราบสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง สิบสาม อี ที Arena คุยก่อนเกม เช่นเคยนะครับ ผมก็ได้คัดคู่เด็ดๆนำมาฝากให้ทุกท่านได้รับชมกัน แต่ก่อนอื่นเลยยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับทางช่องของเรากันด้วยนะครับ หากผู้ติดขัดหรืออ่านออกเสียงผิดพลาดแต่ประการใดก็ขออภัยมาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ส่วนวันนี้เราจะมีคู่อะไรกันบ้าง ไปรับชมกันเลย กราบสวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ในวันนี้ผมก็มี ห้า คู่จากทางพรีเมียร์ลีกมาฝากด้วยกัน ก็ไปเริ่มกันที่คู่แรกของเรากันเลย ฟูลัมเปิดบ้านพบกับเบรนท์ฟอร์ด เตะกันในเวลา สามทุ่ม และมากันที่ผลที่เคยพบเจอกันใน ห้า นัดหลังสุด ก็เป็นทางฝั่งของฟูลัมที่เอาชนะไปได้ สาม นัด เบรนท์ฟอร์ดเอาชนะไปได้ สอง นัด นัดล่าสุดก็เมื่อปลายเดือนที่แล้ว ฟูลัมสามารถเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดไปได้ด้วยสกอร์สามประตูต่อสองในศึกอุ่นเครื่อง และฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของทางฟูลัมชนะไป สาม แพ้ไป สอง นัดล่าสุดก็สามารถเอาชนะเอเวอร์ตันมาได้ ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง และมาต่อด้วยฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของทางเบรนท์ฟอร์ด เสมอไป สาม แพ้ไป สอง ซึ่งนัดล่าสุดก็เสมอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์มา สองประตูต่อสอง และในคู่นี้นะครับดูเหมือนว่าทางฝั่งของฟูลัมจะมีฟอร์มที่ดีกว่า โดยที่ทางของเบรนท์ฟอร์ดนั้นมีฟอร์มที่จะค่อนข้างไม่แน่นอน ด้วยฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดนี้สะดุดแพ้ไป สอง นัด แล้วก็ได้เสมอ สาม นัดติดกันเลยทีเดียว และในคู่นี้นะครับผม ผมขอให้ทางฟูลัมที่จะสามารถเก็บชัยชนะไปได้ในนัดนี้ ด้วยสกอร์ สองประตูต่อหนึ่ง และมาต่อกันที่คู่ที่สองของเรากันเลยนะครับ ลิเวอร์พูลเปิดบ้านพบกับบอร์นมัธ เตะกันในเวลา สามทุ่มเช่นกัน ห้านัดที่เคยพบเจอกันมาก็เป็นทางฝั่งของลิเวอร์พูลนะครับที่สามารถเอาชนะไปได้ สี่ นัด บอร์นมัธเอาชนะไปได้ หนึ่ง นัด ซึ่งเป็นนัดล่าสุดเมื่อต้นปีที่ผ่านมาด้วยที่บอร์นมัธเอาชนะไป และมาต่อด้วยฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของทางลิเวอร์พูล โดยฟอร์ม ห้า นัดหลังสุด ชนะไป สอง เสมอ สอง และแพ้ไป หนึ่ง นัดล่าสุดก็เสมอกับทางเชลซีมา หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งอย่างมันเลยทีเดียว และฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของทางบอร์นมัธ ชนะไป สอง เสมอ หนึ่ง และแพ้ไป สอง ซึ่งนัดล่าสุดก็เสมอกับเวสต์แฮมมา หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง และในคู่นี้นะครับผม ผมก็ขอให้ทางลิเวอร์พูลที่ไม่น่าจะพลาดเก็บ สาม แต้มในนัดนี้อย่างแน่นอน ซึ่งผมก็ขอให้ทางลิเวอร์พูลที่จะสามารถเอาชนะบอร์นมัธไปได้ด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อหนึ่ง และมาต่อกันที่คู่ต่อไปของเรากันเลยนะครับ วูฟแฮมตันเปิดบ้านพบกับไบรตัน เตะกันในเวลา สามทุ่ม ผล ห้า นัดที่เคยพบเจอกันมาวูฟแฮมตันเอาชนะไปได้ สาม นัด และไบรตันเอาชนะไปได้ สอง นัด นัดล่าสุดก็เป็นทางฝั่งของไบรตันที่สามารถเอาชนะไปได้ถึง หก ประตูต่อศูนย์เมื่อเดือนสี่ที่ผ่านมา แล้วมากันที่ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของวูฟแฮมตัน ชนะไป สอง เสมอ สอง และแพ้ไป หนึ่ง นัดล่าสุดก็ได้แพ้ให้กับแมนยูมา หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ แล้วมาต่อด้วยฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของไบรตันกันบ้าง โดยฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดชนะไป สอง เสมอ หนึ่ง และแพ้ไป สอง ซึ่งนัดล่าสุดก็สามารถเอาชนะลูตันทาวน์มาได้ สี่ ประตูต่อหนึ่ง และสำหรับคู่นี้นะครับผมเรียกได้ว่าเป็นอะไรที่น่าสนุกมากๆ เพราะทางวูฟถึงแม้ว่าจะแพ้แมนยูมา แต่ทรงทีมนั้นเรียกว่าดีมากเลยทีเดียว และทางไบรตันเองฟอร์มก็ดีไม่แพ้เช่นกัน ทำให้คู่นี้นะครับผมผมขอให้เสมอกันไป สอง ประตูต่อสอง และมาต่อกันที่คู่ต่อไปของเรากันเลยนะครับ ท็อตแนมฮอตสเปอร์เปิดบ้านพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตะกันในเวลา ห้าทุ่มครึ่ง ผลที่เคยพบเจอกันมาในห้านัดหลังสุด ก็เป็นทางฝั่งของแมนยูนะครับที่สามารถเอาชนะไปได้ สี่ นัด เสมอกันไป หนึ่ง นัด ซึ่งเสมอกันไป สอง ประตูต่อสอง ในนัดล่าสุดที่ผ่านมาเมื่อเดือนสี่ และมาต่อกันด้วยฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของทางฮอตสเปอร์กันก่อน โดยฟอร์ม ห้า นัดหลังสุด ชนะไป สอง เสมอ หนึ่ง และแพ้ไป สอง นัดล่าสุดก็สามารถเสมอกับเบรนท์ฟอร์ดมา สอง ประตูต่อสอง และมาต่อด้วยฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของทางแมนยูกันบ้าง โดยฟอร์ม ห้า นัดหลังสุด ชนะไป สอง เสมอ หนึ่ง และแพ้ไป สอง นัดล่าสุดก็สามารถเอาชนะวูฟแฮมตันมาได้ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์นั่นเอง และในคู่นี้นะครับผมเหมือนว่าแมนยูเนี่ยจะมีฟอร์มที่เหนือกว่าสักหน่อยหนึ่ง ผมก็ขอให้ทางแมนยูที่จะสามารถเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อสาม และก็มาถึงคู่สุดท้ายของเรากันแล้วนะครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านพบกับนิวคาสเซิลเตะกันในเวลาตีสอง ผลที่เคยพบเจอกันมาในห้านัดหลังสุด ก็เป็นทางฝั่งของแมนซิตี้นะครับที่เอาชนะไปได้ สี่ นัด เสมอกันไป หนึ่ง นัด ซึ่งนัดล่าสุดก็เป็นทางฝั่งของแมนซิตี้ที่เอาชนะไปได้ สอง ประตูต่อศูนย์ในเดือนสามที่ผ่านมา และมาต่อด้วยฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของทางแมนซิตี้ ชนะไป สาม แพ้ไป สอง นัดล่าสุดก็สามารถเอาชนะเซบีย่ามาได้ด้วยจุดโทษ และมาต่อด้วยฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของทางนิวคาสเซิล ชนะไป สี่ เสมอ หนึ่ง ซึ่งนัดล่าสุดก็สามารถถล่มเอาชนะแอสตันวิลล่ามาได้ ห้า ประตูต่อหนึ่ง และคู่นี้นะครับผมต้องบอกว่าทั้งสองทีมเนี่ยต่างมีฟอร์มและภาษีที่ดีกันแบบไม่แพ้กันเลยทีเดียว แต่ด้วยการเก็บสามแต้มเองทางแมนซิตี้ก็เคี้ยวไม่ง่ายด้วยเช่นกัน และทางนิวคาสเซิลเรียกได้ว่าฟอร์มเนี่ยมาร้อนแรงมาก ทำให้คู่นี้นะครับผมผมก็ขอให้ทางแมนซิตี้ที่มีผู้เล่นที่ครบเครื่องกว่า ทำให้แมนซิตี้เอาชนะนิวคาสเซิลไปได้ด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อสอง ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ หากเพื่อนๆชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับทางช่องของเรากันด้วยนะครับ อย่าลืมที่จะคอมเมนต์แนะนำหรือทายผลการแข่งขันกันได้นะครับ หากอ่านออกเสียงผิดพลาด หรือพูดติดขัดแต่ประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้อีกรอบด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ